นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมนะผมก็มีอ่าคาโป้โลหะมาแนะนำกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าคาโป้อลูมิเนียมนะครับผม อ่าก็จะเป็นรูปแบบทรงปากกานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมนะก็ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปอ่าใช้แบบว่าเล่นนะครับ ฝึกซ้อมพวกกีตาร์ได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมนะก็จะเป็นอ่าอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ ผมนะนี่เลยก็จะเป็นรูปทรงปากกานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวคาโป้นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมี สองสีนะครับ ตอนนี้นะครับที่ร้านก็จะมีสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีเทานะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมอ่าเป็นแบบว่าอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ผมนะก็ตัว สปริงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าก็สามารถคีบคอกีตาร์ได้แน่นดีเลยทีเดียวนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ อ่าก็เจ้าคาโป้นะครับ ผมนะโลหะนะครับ ผมนะโลหะอลูมิเนียมตัวนี้ก็จะอยู่ที่อ่า นี่เลยนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมนะก็จะมีสีดำกับอ่าสี อ่าสีเทานะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมอ่าก็ถ้าไหนสนใจนะผมนะคาโป้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับ ผมนะก็สามารถติดต่อบล็อกมาได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับ ผมอ่า โอเคนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม